สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Long Klon Channel ค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเพียงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณนั้นทั้งเก่งทั้งเฮง เอามาฝากกันเป็นประจำเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่มีอาการแบบว่า ไม่รู้ว่าเงินของตัวเองหายไปไหน เงินออกมาแล้วมันไปอยู่ที่ไหนหมดในเวลาไม่นานนะ แถมจะนึกย้อนกลับไปก็นึกไม่ออกอีกว่าเราจ่ายอะไรไปบ้าง ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะมันบ่งบอกว่า คุณได้เวลาหรือแผนการใช้เงินของคุณแล้วล่ะค่ะ และเครื่องมือที่จะมาช่วยคุณในวันนี้ก็คือ การจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกสอนมาตั้งแต่ประถมเลย แต่เราก็ไม่ได้นำเอามาใช้ต่อนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิธีการง่ายๆ แต่ก็เป็นวิธีการที่น่าเบื่อและบางครั้งเราก็อาจจะขี้เกียจได้ วันนี้ก็เลยเอาประโยชน์ของการจดบันทึกรายรับรายจ่ายมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่วันไหนเราขี้เกียจจด จะได้นึกถึงประโยชน์ของมันทำให้เราฝืนตัวเองขึ้นมาจด จนชินจนกลายเป็นนิสัยในที่สุดค่ะ และ 3 ประโยชน์ ของการจดบันทึกรายรับรายจ่ายมีดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ จะทำให้เรารู้เส้นทางการเงินของตัวเอง ว่าเงินนั้นหายไปไหน หมดไปกับอะไร มันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่า หรือแค่เป็นความอยากของเราค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังรู้ว่ารายรับกับรายจ่ายอันไหนมากกว่ากัน เห็นสภาพคล่องของตัวเองค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 ค่ะ ใช้เป็นเครื่องระลึกความหลัง ใช้ทวนความจำได้ค่ะ ถ้าหากเราสงสัยในตัวสิ่งของที่เรามีอยู่ แต่จำไม่ได้ว่าซื้อมาเมื่อไหร่ก็สามารถย้อนกลับไปดูประวัติการซื้อได้ค่ะ และข้อที่ 3 ประโยชน์อันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าหากว่าเราทำจนเป็นนิสัยมันจะได้เอาพุตออกมา เป็นข้อมูลที่เรานำมาวางแผนอนาคตทางการเงินของเราได้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ย จะเห็นภาพรวมและแยกแยะจำแนกค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ อย่างที่บอกว่าอันไหนจำเป็นหรืออันไหนเป็นแค่ ความอยาก สิ่งที่จำเป็นเราก็เอามาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิม แต่ส่วนที่เป็นความอยากนะคะ เราก็ต้องมีการลดละเลิกค่ะ เพื่อที่เป็นการบริหารเงินของเรา เราก็จะได้เอาพุตออกมาว่าแผนการเงินที่เราจะปฏิบัติตัวต่อไปเนี้ยมีอะไรบ้าง และถ้าหากว่าเรามีแผนแล้ว เราพยายามทำตามแผนทำตามเป้าของเราผ่านไปทีละวันทีละวันทีละวัน มันจะฝึกให้เราเป็นคนที่มีวินัยค่ะ และเจ้าวินัยทางการเงินเนี่ยแหละค่ะ ที่จะนำความร่ำรวยและมั่งคั่งมาสู่เราค่ะ นี่ก็คือทั้ง 3 ข้อดีของการจดบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเริ่มสนใจแล้ว แต่เริ่มต้นไม่ถูกไม่เคยบันทึกเลย อยากจะบอกว่าเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยกระดาษกับปากกา หรือดินสอก็ได้เลยตามสะดวก เอาสมุดมาเล่มหนึ่งนะ ตีตารางง่ายๆ แค่มีช่องวันที่ รายการ รายรับ รายจ่าย แค่เท่านั้น เวลาจะจ่ายซื้อของอะไรออกไปหรือว่าได้อะไรขับเข้ามานะคะ เราก็เขียนวันที่ไว้แล้วก็ใส่รายการทำอย่างนี้ไปตลอดทั้งวันนะ เกิดเหตุการณ์ทางการเงินหรือต้องจ่ายอะไรก็ต้องจดตลอด ครบ1วันสรุปจบว่าวันนี้ทั้งวันบวกเครื่องคิดเลขออกมาเราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันไปจนถึง1เดือนก็ปิดยอดอีกครั้งหนึ่งสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งจะทำให้เรารู้ว่า แต่ละเดือนเราใช้เงินไปเท่าไหร่ค่ะ หรือถ้าหากว่าใครไม่ชอบระบบแบบเดิมๆนะขี้เกียจถือสมุดปากกาเยอะแยะมากมายก็มีวิธี ง่ายๆสะดวกจดได้ทุกที่ทุกเวลาในมือถือ นั่นก็คือแอปพลิเคชันค่ะเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการบันทึกรับจ่ายเนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายน่ารักและนอกจากนี้ก็ไม่ได้มีแค่การรับการจ่ายนะยังสามารถทำในเรื่องของการประมาณการค่าใช้จ่ายและผูกกับบัญชีเงินฝากธนาคารไว้ด้วย ในที่นี้เพียงจะขอยกตัวอย่างแอปพลิเคชันที่เพียงเคยใช้มา2ตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะที่เพียงชอบมากมีอยู่2แอป แอปแรกก็คือแอปมีตังค่ะ แอปมีตังบันทึกรายรับรายจ่ายนี้นะคะจะเป็นตัว background สีน้ำตาลแล้วก็มีแมวกวักอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะอันเนี้ยไอคอนน่ารักใช้งานง่ายบันทึกไปก็มีความสุขไปนะคะส่วนอีกแอปหนึ่งที่นำมาเสนอกันสำหรับใครที่ชอบเวอร์ชั่นที่แบบ ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นทางการดูมี pattern ขึ้นมาหน่อยที่ไม่ได้เด็กๆน่ารักเหมือนแอปมีตังนะ แนะนำแอปนี้ค่ะ แอป Happy Money จากเซ็ตถ้าสนใจนะเพื่อนๆก็ลองไปโหลดใน App Store หรือว่า Play Store ดูนะคะ ใช้ดีทั้ง 2 แอปเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะเพียงไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันแล้วนะ เพราะว่า บางทีบางฟังก์ชันเราไม่ได้ใช้เลย มันก็จะดูเยอะเกินไปเดี๋ยวลืมบันทึก แล้วก็ชอบอะไรที่แบบง่ายๆ ก็เลย ทำตารางขึ้นมาเอง แต่ก็บันทึกผ่านมือถือเนี่ยแหละ โดยใช้ Google Sheet ค่ะทุกคน ตารางก็ง่ายๆ เหมือนเราทำในสมุดเลย ทุกอย่าง เหมือนกับที่หัวข้อที่เพียงกล่าวไปข้างต้น แต่ว่าการทำใน Google Sheet เนี่ยทำให้เราสามารถจดได้ทุกที่ทุกเวลาและ ถ้าทำใน Google Sheet เราดีไซน์ข้อมูลตามที่เราจำเป็นต้องใช้ได้เลยนะ เพื่อนๆก็ลองไปเทียบดูนะว่าชอบแบบไหน แอปพลิเคชันจริงๆก็สะดวกมากๆค่ะ แต่ตอนนี้ถนัดใช้ Google Sheet แล้วนะ เพียงก็ใช้ Google Sheet ของเพียงไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเป็นเครื่องมือในการวางแผนทางการเงิน จริงๆ อันเนี้ยถ้าอยากรู้ว่ามันมีประโยชน์ไหมเพื่อนๆต้องลองทำลองจดดูค่ะ แล้วผลเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลที่เอามาฝากกันใน EP นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ